คนโชคดีและมีอำนาจนะครับเขามีเส้นไหนกันเราตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีความโชคดีนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการถูกหวยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเขามักจะมีสัญลักษณ์ของดอกจันนะครับเกิดขึ้นบริเวณเนินอังคารสูงนะครับเนินอังคารสูงก็อยู่บริเวณใต้นิ้วก้อยนะครับติดติดติดกับติดกับเส้นใจนะครับอยู่ใต้เส้นใจลงมานะครับเนินอังคารสูงเนี่ยจะเป็นเนินของโชคลาภเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะได้อะไรมาก็จะได้มาแบบรวดเร็วนะครับเกิดจากการตัดสินใจเร็วนะครับ อาจจะได้จากโชคในเรื่องของการเสี่ยงนะครับเกิดจากการตัดสินใจนะครับ โชคดีอำนาจนะครับในพวกนี้จะมีอำนาจในตัวเองนะครับ เกิดจากความฉลาดนะครับความสำเร็จในงานนะครับในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจนะครับ พวกนี้หาทางออกให้ตัวเองเก่งนะครับเพราะว่า เกิดอะไรขึ้นสามารถตัดสินใจได้เองนะครับแล้วก็มีอำนาจนะครับนอกจากมีอำนาจแล้วยังมีความร่ำรวยนะครับมีเงินตราด้วยนะครับ